สวัสดีครับผม Nanox ทู นะครับ และวันนี้นะครับเราจะมาโปรโมทเซิร์ฟ GTA SAN ONLINE นะครับผมสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับเขาชื่อเซิร์ฟเวอร์ Rocket City Roleplay นะครับผมสำหรับใครนะครับที่กำลังหาเซิร์ฟเวอร์เล่นนะครับเราจะมาแนะนำเซิร์ฟเวอร์นี้เลยนะครับโอเคเด็กใหม่นะครับที่เข้ามานะครับอย่าลืมมารับของขวัญตรงนี้ด้วยนะครับท่านผู้ชมนะก็กด N รับของขวัญไปได้นะครับของขวัญที่จะได้ หมื่น นะครับพิซซ่าสิบน้ำเปล่าสิบมือถือหนึ่งเครื่องกระชาปองสายฟรีนะครับห้าลูกหมัดไฟหนึ่งนะครับหมัดควันหนึ่งนะครับได้คนละ หนึ่งพัน coin นี่โอ้โหเซิร์ฟเวอร์นี้แจกโคตรเยอะเลยนะครับทุกคนนะเดี๋ยวเราเข้าไปที่กระเป๋านะครับอันที่สองครับอันนี้ก็จะเป็นโทรศัพท์มือถือนะครับทุกคนนี่ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ ก็จะให้หมัดไฟมาด้วยนะนี่หมัดไฟอันนี้หมัดควันนะครับทุกคนเนี่ยมันจะมีควันติดมืออยู่ประมาณนี้นะครับโอ้โหโคตรเฟี้ยวอ่ะทุกคนแล้วไม่ใช่แค่นั้นนะครับหมัดไฟก็มีนี่โอ้โหแบบมีไฟติดมือด้วยสไปเดอร์แมนกู โอเคนะครับ และนี่ก็จะเป็นกระชาปองสายฟรีนะครับเราสามารถกดลุ้นได้เลยนะครับผมกระชาปองนี้ก็จะเป็นกระชาปองสุ่มรถนั่นเองโอ้โหทุกคนกระชาปองสายฟรีเนี่ยห้าลูกนะครับ เป็นกระชาปองสุ่มรถนะครับท่านผู้ชมนะโอ้โหโคตรดีอ่ะ เออแม่งดีจริงอ่ะทุกคนแม่งดีจริงอ่ะ เออ ก็เท่ากับว่าเราได้รถห้าคันเลยนะทุกคนนะก็ประมาณนี้นะครับอ่าอันนี้ก็ จะเป็นร้านค้านะครับนี่ร้านค้านะครับผมนี่ร้านค้า นะครับ นี่ก็จะเป็นร้านเปลี่ยน skin นะครับมาสามารถมาเปลี่ยนได้ที่จุดนี้เลยนี่นะครับร้านค้าทั่วไปนะครับ อ่า โอ้โคตรเฟี้ยวอ่ะโคตรดีอ่ะเซิร์ฟเนี้ยแจกพัน coin ไม่พออ่ะโอ้โหเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าพัน coin ได้อะไรบ้างนะครับมาที่ร้านค้า donate ร้านอ่าหนึ่งพัน coin สามารถซื้ออาวุธ donate ได้อาวุธแฟชั่นก็ซื้อได้นะครับอย่างเช่นอันดับยมณีเนี่ยนะครับอยู่ที่สองร้อยห้าสิบนะครับ แต่ไม่ใช่แค่นั้นนะครับอยากได้อาวุธชิ้นอื่นแล้วก็เข้ามาดูอาชีพอาวุธ donate เออสมุไรเทพสมุไรไม้เบสติดไฟปืนยิงล้มก็มีนะครับผมนี่โอ้โหมีสั้น แม่เซิร์ฟนี้แม่งโคตรดีอ่ะของแจกโคตรเยอะเลยเออกระชาปองสุ่มรถก็มีนะครับหรือว่าจะเลือกรถ donate ก็ได้นะครับทุกคนเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับเอาละครับเดี๋ยวเราจะไป งานอาชีพเซิร์ฟเวอร์นี้กันเลยนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับมีงานอาชีพอะไรบ้างนะครับน่าทำหรือเปล่านะครับทุกคนนะสำหรับงานอาชีพนี้นะครับก็จะเป็นงานอาชีพเก็บหอยนะครับเดินมาที่เปลือกหอยแล้วก็กด N เก็บไปเลยนะครับนี่เปลือกหอยอยู่บริเวณชายหาดนะครับโอ้โหแม่น้ำสวยเหลือเกินนะครับทุกผู้ชมนะก็ประมาณนี้เลยนี่ โอเคนะครับสไปเดอร์แมนเก็บหอยเป็นด้วยนะเนี่ยได้ อี พี มา สิบห้าด้วยนะครับทุกผู้ชมนะอ่าเดี๋ยวเราไปดูอาชีพต่อไปกันเลยอาชีพนี้นะครับก็จะเป็นงานอาชีพขุดเหมืองนะครับเออ เดินมาที่ตรงหินนะครับกด N ขุดได้เลยนะครับพี่เราไม่ต้องซื้ออุปกรณ์ใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับแค่เรากด N ก็สามารถทำงานได้แล้วนะครับทุกผู้ชมเนี่ย ถึงว่าดีนะอืมทำงานได้เลยนะครับได้ อี พี มา ยี่สิบ ด้วยนะครับแล้วก็ได้แร่เฮมาไทต์นะครับแร่เฮมาไทต์เนี่ยสามารถไป craft อาวุธได้ด้วยนะครับผมแต่ไม่ต้อง craft ดีกว่านะครับเพราะว่าเรามี coin หนึ่งพัน coin แล้วนะครับท่านผู้ชมหรือว่าใครจะไป craft ก็ได้นะแบบว่างๆอะไรประมาณเนี้ยอืมสำหรับจุดนี้นะครับก็จะเป็นจุดเปิด story นะครับทุกคนใครที่อยากจะเปิด story ก็มาจุดนี้ได้เลยนะครับกด N มานะครับแล้วก็ใส่ ไอ ดี ของลีดแก๊งนั่นเองนะครับบอกเลยว่าเซิร์ฟนี้น่าจะสร้างแก๊งฟรีด้วยนะครับทุกคนอยากมาสร้างแก๊งก็เชิญมาเซิร์ฟนี้ได้เลยเนี่ยก็คือแบบเรา อยากเปิด story กับคนอื่นนะก็มาได้นะครับตรงนี้ก็เป็นจุดที่สภานะแบบเอามาคุยกันก่อนนะครับแล้วก็กด N เปิดไปนะครับผมนะ story มันก็น่าเล่นดีนะทุกคนนะอาวุธของเรานี่คือแบบพร้อมเปิดแล้วนะนี่ดาบยมณีเรานั่นเองโอ้โห ไม่พร้อมเปิดอะอยากเกิดนะครับเอออยากเปิดก็ต้องเกิดนะครับเฮ้ยต้องเปิดไม่ใช่เกิดเออโอ้โหโอเคนะครับจุดนี้ก็จะเป็นเลเบลนะครับผมเนี่ยเลเบลนี้ก็สามารถมาซ้อมอาวุธได้นะครับเลเบลนี้ก็จะเป็นเลเบลตายเกิดนะครับท่านผู้ชมนะ อ่าก็ถือค่อนข้างดีนะครับแล้วก็จะมีจุดขับอาวุธด้วยนะครับในที่เลเบลนะครับนี่เห็นปะ ไม่มีใครมาเลเบลเลยอ่ะโอ้โหจะเกิดสักหน่อยไม่ได้เกิดเลยเนาะ ไม่พี่ได้เกิดเลยนี่แล้วก็อีที่เบิกรถด้วยนะ นี่นะครับนี่บัตรเบิกรถขับไปได้นะครับท่านผู้ชมนี่ นี่ขับรถข้างในได้ด้วยโคตรเฟี้ยวเลยเห็นปะ โอเคนะครับท่านผู้ชมครับจุดนี้นะครับผมก็จะเป็นงานจกปูนเลเวลหนึ่งนะครับ ใครที่จะจกปูนก็มาที่จกปูนตรงนี้ได้แล้วครับเลเวลหนึ่งนะครับทุกคนนี่แล้วก็จกปูนไป ต้องกดให้โดนนะเหมือน FiveM เลย กดให้โดนนะครับทุกคนสามครั้งนะครับเราถึงจะจกได้อ่าแล้วกดสามครั้งถึงจะจกได้แล้วนะครับท่านผู้ชมนะ อ่าลาลาลาฉันกลัวตำรวจ จกได้เลยสบายสบายชิวๆนะครับน้องๆอืม ไปสบายอ่ะ ตำรวจมาก็คาตนะนี่แล้ว รอไปหนึ่งทีไหมโอเคนะครับทุกคนก็ประมาณนี้เลย ครับ ก็จะติดดาวหนึ่งนะเพราะว่ามันจะมีบอกนะครับทุกคนเห็นว่ามันจะมีบอกนะครับว่างานดำนะครับมันจะมีเวลสองกับเวลหนึ่งนะครับเวลหนึ่งมาจกตรงนี้นะครับงาน อ่าจกปูนเวลสองนะครับ โอเคเวลสองจะอยู่ตรงนี้นะอ่าพี่ warp มาให้ดูนะครับอ้าวปูนหายเออ ปูนหายไปไหนวะ โอเคก็ประมาณนี้เนาะโอเคนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับใครอยากเล่นเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับก็สามารถเข้ามาเล่นกันได้นะครับทุกคนเรื่องสร้างแก๊งอยากเปิด story นะครับแบบแจก coin แบบนี้นะครับแนะนำเซิร์ฟเวอร์นี้เลยนะครับผมมาเล่นกันเยอะๆนะครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่อง Nano เอ็กซ์ ทู ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมสำหรับนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับใครอยากติดต่องานนะครับสามารถติดต่อไปที่เพจที่ Facebook ส่วนตัวส่งเจ้าพ่อก็ได้นะครับ บี เอ็ม เค เสียเบนซ์นะเออครับคนเดียวกันนั่นเองนะครับทุกคนนะสำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบายปูนปูน